สวัสดีครับผมเมื่อพูดถึงองค์กรเกียรติยศครับ ท่านคิดถึงองค์กร ประเภทไหนครับ องค์กรที่มีคนเก่งมารวมตัวกัน เพื่อทำให้องค์กรนั้นเกิดการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง หรือเป็นองค์กรที่ได้รับโล่รางวัลเต็มตู้ไปหมดครับ หรือองค์กรที่ประชาชนสังคมยอมรับ แท้จริงแล้วครับ องค์กรเกียรติยศคือองค์กรที่ส่งเสริมให้เป็นคนดี คนเก่งและคนกล้า ให้เป็นทรัพยากรหลักในการพัฒนาชาติ ให้มีความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืน และหนึ่งในองค์กรที่ได้รางวัลองค์กรเกียรติยศของหอเกียรติยศวุฒิสภา นั่นก็คือ กองบริหารการสาธารณสุข สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข กระทรวงสาธารณสุขนั่นเองครับ
กองบริหารการสาธารณสุขสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับเป็นองค์กรที่ให้ความตระหนักต่อการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมอย่างต่อเนื่อง โดยมีหลักการที่สำคัญก็คือการระเบิดจากข้างในด้วยการวางระบบรากฐานการสร้างคนดี คนเก่ง คนกล้าอยู่เสมอ เริ่มจากการประกาศเจตนารมณ์การเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบต่อต้านการทุจริต ส่งเสริมให้บุคลากรเข้าร่วมกิจกรรมสำคัญของชาติ ศาสนา และเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดจนมีการกำหนดคุณธรรมเป้าหมายอย่างเด่นชัด ประกอบด้วย พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา และกตัญญู นอกจากนั้นยังสร้างระบบนิเวศคุณธรรมด้วยทีมแกนหนุนคุณธรรม มีบทบาทสำคัญในการสื่อสารขับเคลื่อน งานด้านคุณธรรมให้เป็นรูปธรรม อาทิเช่น ยกย่องเชิดชูบุคคลและหน่วยงาน ผู้ที่มีการพัฒนาด้านคุณธรรมอย่างโดดเด่น ตามหลักคุณธรรมเป้าหมาย ด้วยรางวัล คนดีกบรสเป็นประจำทุกปี การใช้ระบบเครดิตสังคม ถอดบทเรียนการดำเนินงานองค์กรคุณธรรมด้วยการมอบรางวัล ชื่นชม แชร์โชว์ นอกจากนั้นครับยังมีการเสริมสร้างวัฒนธรรมที่ดีงามของชาติไทย ด้วยการรณรงค์ยกมือไหว้ กล่าวคำว่าสวัสดี ขอบคุณและขอโทษ รวมทั้งพัฒนาปรับปรุงระบบฐานข้อมูลองค์กรคุณธรรม ด้วยเว็บไซต์การส่งเสริมคุณธรรมเผยแพร่ ข้อมูลข่าวสารที่เป็นปัจจุบันเสมอ และจากค่านิยมการส่งเสริมคนดีคนเก่งคนกล้าของกองบริหารการสาธารณสุขสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขนั้นนะครับ ส่งผลให้เกิดพฤติกรรมที่ยั่งยืน บุคลากรของกองบริหารการสาธารณสุข พร้อมจะให้ความช่วยเหลือสังคม และสร้างคนดีภายนอกองค์กร ขยายเครือข่ายคุณธรรม ไม่ว่าจะเป็นการลงพื้นที่เยี่ยมเยียนให้คำแนะนำระบบบริการสุขภาพที่มีประสิทธิภาพแก่บุคลากรของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในจังหวัดต่างๆ จนเกิดขวัญกำลังใจตระหนักในการสร้างความดีตอบแทนคุณแผ่นดิน ด้วยการดูแลประชาชนในพื้นที่อย่างเต็มกำลัง นอกจากนั้นยังมีกิจกรรมเชิญชวนองค์กรต่างๆ ร่วมบริจาคปฏิทินตั้งโต๊ะ ส่งมอบให้มูลนิธิคนตาบอดในพระบรมราชินูปถัมภ์เพื่อทำอักษรเบลสำหรับคนตาบอด ตลอดจนเปิดให้หน่วยงานภายนอกได้มาศึกษาดูงานด้านคุณธรรม เป็นแรงบันดาลใจกลับไปพัฒนาองค์กรของตนอย่างมีคุณค่าอีกด้วย ในช่วงราวปลายเดือนมีนาคมถึงเมษายน 2564 ทุกคนจะจำได้ดีว่าเป็นช่วงของสถานการณ์โควิด -19 ในประเทศไทยที่ไม่ค่อยสู้ดีนัก ขณะนั้นมีผู้ป่วยโควิด -19 เพิ่มขึ้นถึงวันละ 2,000 คนต่อวัน และก็มีกราฟที่มีแนวโน้มพุ่งสูงขึ้น โดยเฉพาะในเขตของกรุงเทพมหานครและปริมณฑล โรงพยาบาลสนามที่มีอยู่ไม่เพียงพอกับปริมาณผู้ป่วย
ก็อยากจะพูดถึงโรงพยาบาลบุษราคัมนะครับ ซึ่งช่วงเมษานะมีการระบาดใหญ่ครั้งแรกทั่วประเทศก็มีการติดเชื้อจำนวนมาก รัฐบาลก็มีนโยบายที่ต้องให้ผู้ติดเชื้อทุกคนได้รับการดูแล และในกรุงเทพมหานครคนเยอะมาก ไม่มีโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขเลย ท่านนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับ ก็มีดำริว่าอยากให้กระทรวงสาธารณสุขได้ช่วยคนกรุงเทพก็มาเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านก็เห็นด้วยสนับสนุนนะครับ ก็ไปเรียนท่านนายก แล้วก็ฝ่ายผมก็ฝ่ายการแพทย์สาธารณสุขผมก็ได้จัดตั้งโรงพยาบาลนี้ขึ้น
ผมได้รับมอบหมายจากท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุข ให้ปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุษราคัม นอกจากภารกิจการระดมสรรพกำลังบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขมาจากทั่วประเทศแล้ว ยังเกิดกระแส อาสาทำดีของสังคมไทย ได้มีกำลังพลจากหลายหน่วยงาน ทั้งด้านทหาร ตำรวจ ฝ่ายปกครอง อาสาสมัครต่างๆ เข้ามาปฏิบัติหน้าที่ สนับสนุนการให้บริการของโรงพยาบาล การดำเนินการดังกล่าวทำให้การบริหารจัดการและแก้ไขปัญหาเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ผมในบทบาทผู้ช่วยผู้อำนวยการโรงพยาบาลบุษราคัมทำหน้าที่จัดตั้งโรงพยาบาลบุษราคัมและบริหารจัดการทรัพยากรในเวลานั้น โรงพยาบาลสนามบุษราคัมจำเป็นต้องเปิดให้บริการอย่างเร่งด่วน ด้วยการมีจิตอาสาความร่วมมือที่มาจากหน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนทำให้เราสามารถเปิดให้บริการได้ทันสถานการณ์ที่กำลังอยู่ในภาวะวิกฤต วัสดุอุปกรณ์ทางการแพทย์ เครื่องอุปโภคบริโภค สิ่งอำนวยความสะดวกกว่าพันรายการหรือกว่า 2 ล้านชิ้น เราต้องบริหารจัดการให้สามารถให้บริการผู้ป่วยเกือบ 30,000 ชีวิตให้หายจากโรค กลับคืนสู่ครอบครัวและสังคมอย่างปลอดภัย
ผลจากการทุ่มเทแรงกายแรงใจส่งผลให้กองบริหารการสาธารณสุข และกระทรวงสาธารณสุขครับได้รับคำชื่นชม ได้รับคำขอบคุณจากผู้ป่วย ญาติผู้ป่วย ที่สำคัญคือเกิดเครือข่ายคุณธรรมจากภายนอกองค์กร ด้วยการบอกต่ออาสาร่วมทำความดี ขยายระบบนิเวศคุณธรรมเป็นรูปธรรมเด่นชัด นอกจากบทบาทสำคัญของการเป็นแกนหนุนให้เกิดการสร้างคนดีภายนอกองค์กรที่เกิดขึ้นในช่วงโควิด -19 แล้ว กองบริหารการสาธารณสุข สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขยังสร้างภาคีเครือข่ายภายนอกองค์กร ส่งเสริมคนนอกองค์กรให้เป็นคนเก่ง คนดี คนกล้าอยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง
ทั้งหมดนี้ครับคือบทพิสูจน์ขององค์กรเกียรติยศครับ ที่กองบริหารการสาธารณสุข สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขครับ ยังคงยึดมั่นให้เป็นคลื่นแห่งความดีก่อเกิดการขยายเครือข่ายคนดี คนเก่ง คนกล้า เพื่อที่จะพัฒนาสังคมประเทศชาติอย่างยั่งยืนตลอดไปครับ
มีความภาคภูมิใจและดีใจมาก กองบริหารการสาธารณสุข มีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาบุคลากรและองค์กรให้เป็นองค์กรคุณธรรม มีจริยธรรมเพื่อให้พัฒนาประเทศ พัฒนาให้ประชาชนได้รับบริการอย่างมีคุณภาพมาตรฐาน ขอบคุณมากค่ะ
เรามีความภาคภูมิใจมากนะคะ ที่ได้รับรางวัลเกียรติยศอันนี้ค่ะ ขอขอบคุณท่านผู้บริหารและผู้ที่สนับสนุนทุกท่านค่ะ ให้เราดำเนินการโครงการนี้อย่างประสบความสำเร็จและยั่งยืนค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณผู้บริหารทีมงานและเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่มีส่วนร่วมให้กองบริหารการสาธารณสุข ได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ กองบริหารการสาธารณสุข องค์กรเกียรติยศค่ะ
รู้สึกภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งขององค์กรเกียรติยศค่ะ
ขอบคุณทุกความร่วมมือนะครับ ทั้งจากภายในและภายนอกองค์กร แกนหนุนคุณธรรมและเครือข่ายคุณธรรม ที่ทำให้เราได้รับรางวัลองค์กรเกียรติยศในครั้งนี้ครับ